นี่คือศิลปินที่มากด้วยความสามารถและมากด้วยน้ำใจเจ้าของผลงานก่อนสาวติ๋มยิ้มหวาน เมียแท็กซี่ บ่หวงแต่จะควงให้เห็นสายตาพิฆาตสาวกาฬสินธุ์ก้อยโคศิลปินที่พี่น้องชื่นชอบศิลปินที่พี่น้องรอคอยนี่คือราชินีลำเพลินตัวจริงเสียงจริงพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยครับ
ลาแฟ น จะมาหรือไม่หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้นอกของไม้ เบิดความรักอะไร ตัดสวัสดขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟนแฟนอย่าเฝ้าเปิดนายพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟนแฟนใส่คอบอกเคยเตือน ลาเคยเตือนใจอีคิดถึงหน้าบอกเป็นกาเลมอ
อ่อนซ่อนโลกข้อเด้
ละบางเวทีจนน้ำตาแลเรียน อดน้อย ใจบ่ได้ แฟนเจ้าสั่งลืม ละเมื่อไรฟ้าเคม เคมา ละเมื่อไรฟ้าเคม คืมพี่มาคนเบิ่งหน้าจดหมายโอ้โห ดู แต่พวงมาลัย เป็นคู่ใจ โอ้ย เมื่อยาม คงเป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ คง ขอบคุณตัดหน้าแฟนๆที่ยังมาแน่นเป็นเรื่อยมา น้องมอนที่พูดรักเตียบรักกันเต็มที่ยังไม่ลืมตะกรา
ตบมือดังๆต้อนรับผู้นำพิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยครับมาแล้วมาแล้ว
จากฟ้าก็เป็นกาย แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดองอีสานแดนไกลไม่เคยแลงน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกลางน้องให้ได้คุณค่าหนูไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังยัง อดีตความหลังยังตื่นกี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม อ้าว
ราชินีลำเพลินตัวจริงเสียงจริงหนึ่งเดียวในโลกนี้เท่านั้นค่ะ พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัย เอ้ย
โอ้ยได้ค่ะให้ยังเพื่อนอยากไปแต่ละสาวมาได้วิ่งไปใส่ก็หนักเป็นความรักไปเสริมตั้งแต่เริ่มอาจารย์รับเพื่อนบ้าเป็นฉันได้จากมีการที่จะนมของใครหันเกตมาพวงอะไรที่ใครไปเจอมาถึงอาจจะก็ได้เจ้าตัวโก จอนเกิดจอนเกิดไปก็ต้องการสนงานทองลอยลองมันนกเดียวทองบินจร อยู่จะคนปิดบังน้องไม่มีร่างไม่แน่ไม่นอน ตื่นเช้าก็ต้องจากก่อนกำลังจะนอนไหนเออคืนนี้ก็สุขหัวนอนใจกาพักผ่อนก่อนนะพี่เออ แล้วก็จับฟ้าตีทองจะก็ลังเอาของจากท่านฟัง สุขกายพรได้ฟ้าแฟนจงได้ กินเสมอ อย่าเจ้าในจันมือเลยอย่าเจ้าในจันมือเลยเสียงเสียงเราเกิดจะสุขีก็กันสุขสันต์ความพระเรากันเกิด สันความพระเรากันเกิดเป็นแฟนก็ไม่ใหญ่หน่อยฟังฟังจากกันขอให้จับพบสิ่งว่าอย่างกันสุดตั้งคืนบัดจะ แต่มันยัง ขอเสียงไปแล้ว โอ้ยจะมันเกิดเสียงเนาะ
อันซ่อนเจ้าภาพใหญ่ใจดีครับ
น้ำท่วมวะ
ติดซี่คือกันหัวหน้าบ้านแจแล่นก็ได้ ไก่เอ้ยคือปอนงามไก่ เอาสมอไก่ เสียงตบมือดังๆอีกเทียหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะก็กราบสวัสดีค่ะแฟนๆอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจ กราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์คณะกรรมการหน่วยงานต่างๆบ่ว่าจะเป็นผู้นำชุมชนและก็ ทุกท่านนะคะสำหรับ เจ้าภาพเจ้าศรัทธาของเฮามื้อนี้อุ้ยพิมพ์ใจมาตั้งแต่เว้นๆพักค่ะมารอบหนึ่งแล้วค่ะก่อนที่สิไปวังหันไปบ้านกุดเกษียณมาค่ะไป
อำเภอเกือง
ค่ะไปเครื่องในเลยเนาะเครื่องในค่ะแล้วก็ได้มีโอกาสกลับมาหาแฟนๆอยู่สถานที่แห่งนี้ขอบคุณนะคะเห็นแล้วนะคะพิมพ์ใจกับภูมิใจตั้งแต่มาพอมาพบผลแต่ที่แรกๆมื้อนี้ถือว่าพิมพ์ใจมีบุญวาสนาได้มาร่วมทำบุญมหากฐินนะคะเป็น
ค่ะอำเภอเกืองครับ คุณพ่อสวัสดิ์
พ่อหยังก่อน
คุณพ่อสวัสดิ์เจ้าภาพไง
พ่อสวัสดิ์เจ้าภาพใหญ่
พ่อสวัสดิ์ค่ะโอ้ยค่ะโอ้ยว่ามันผู้ใด
สวัสดิ์บ่
ผู้ใดหน่อยเนาะ
โอ้ยว่าเห็นแล้วนะคะน้ำท่วม
ขอบคุณค่ะ
น้ำท่วมนะคะโอ้ยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ เจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพใหญ่ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไม่ อยู่ไก่ลำโพงกับหอนเป็นของธรรมดา
พี่น้องยางมาทางพี่ก็ได้เด้อขันใจหัวหน้าพิมพ์ใจยางข้างตู้นี่มานี่ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จังบ่ได้ยาก นะครับ
ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะคะ
เอาหัวหน้าเอา
นั่นเห็นบ่มาเอาน้ำกันพี่น้องเพิ่นอยู่
ปิดไมค์กันกำลัง
ค่ะโอ้ยอาจจะเปล่าหยาบตุกข่อยตัก <laughs> ขอบคุณหลายๆนะคะถึงแม้ว่า น้ำสิท่วมนะคะมาเห็นแล้วพิมพ์ใจภูมิใจแฟนๆก็ยังมีเมตตามีความหักมีความสงสาร
ค่ะ
นำรางวัลมามอบให้บ่ว่าสิเป็นย่ายเหียนบ่ว่าสิเป็นพิมพ์ใจบ่ว่าสิเป็นนักร้องนักแสดงน้ำใจหลายกว่าน้ำท่วมนะคะ
แม่นสุดยอดดีบัตรแลนสุดยอดนะคะ
ค่ะ ขอขอบคุณนะคะสำหรับแฟนๆเจนแลนของเฮานะคะ
มีแต่คนใจดีๆเมื่อนี้ท่านผู้กองประมูลชุมวงไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่ง100
ค่ะมีแต่
กว่าประเทศเห็นหมดนะพี่น้องเด้อ พี่น้องเปิดเบิ่งก็ได้ว่า
พิมพ์เข้าไปบอกว่าอยู่บ้านแจนแลนนะคะ
แม่นค่ะ ตำบลกุดน้ำใสอำเภอเขาวังจังหวัดยโสธรพิมพ์เข้าไปแสดงสดหัวหน้าพิมพ์ใจ
ว่า
เพชรพลาญชัยเห็นหมดนะคะ
ใจเพชรพลานชัยค่ะ
เลื่อนล่มคนเกือบรอกระไลสดคือกันทั้งคุณ
อ่ะ
อาจารย์เลี้ยนพาเพื่อน
เพื่อว่า ค่ะ
ช่องอาจารย์เลี้ยนกระไลสด
เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องนะคะ
ค่ะ
อากาศก็สิพอดีพอดีบ่หนาวบ่ฮ้อนนะคะถือว่า
ยายวิไส ยายวิไสจะทายตลุปแต่ว่าให้ทิปข่อยบอกยายวิไส
<laughs> เจ้าคือหูจักเบิดทุกคนเนี่ย
อบตเก่าได้นี่
บ่ คันแม่น้ำบ่ท่วมหลายกว่านี้เรียงเงินแถมนะคะบ่เป็นหยังน้ำท่วมกับบ่เป็นหยังนะคะเอามาฟังก่อนแรกในช่วงนี้นะคะในก่อนที่จะว่าสาวติ๋ม
หลายกว่านี้ค่ะ
ยิ้มบ่หวานขอเสียงไปเร็ว